โพสต์สั้นๆ แต่ชัดเจน คลื่นกำลังใจทอจากคนใกล้ชิด และแฟนคลับแฟนเพลงยังคงส่งตรงมาถึงครูไพบูลย์ แสงเดือนหนุ่มโสดป้ายแดงแห่งอาณาจักรจวดจ้าสตูดิโออย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่เจอกับกระแสดราม่าครั้งใหญ่ ทั้งในแง่ชีวิตส่วนตัวไปจนถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากบรรดาเกรียนคีย์บอร์ดบนโลกออนไลน์ กระทั่งล่าสุด ทางด้านครูไพบูลย์ก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้เจ้าตัวได้ใช้พื้นที่บน Instagram Story PHAIBOONSANGDUAN โพสต์ข้อความเนื้อหาให้กำลังใจตัวเองในวันที่ยากลำบาก พร้อมกับเลือกใช้บทเพลงดูโง่ๆของศิลปินเสือธนพลบอกแทนความรู้สึก โดยที่โพสต์ดังกล่าวมีเนื้อหาใจความว่า ขอโทษนะหัวใจที่ใช้งานในหนักมากเกินไป ขณะเดียวกันไลฟ์สไตล์ณช่วงเวลานี้ของครูไพบูลย์นอกจากจะโฟกัสไปที่การทุ่มเทเวลาให้กับลูกๆอย่างเต็มที่แล้ว เจ้าตัวก็ยังเดินหน้าดูแลตัวเอง ด้วยการเข้ายิมออกกำลังกายปรับเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เรียกได้ว่าเป็นการเดินหน้ามูฟออนที่ทั้งเข้มแข็ง ทั้ง strong จนต้องปรบมือให้เป็นกำลังใจรัวๆ เลย